สวัสดีครับในช่วงของ Euro Predictor ครับมาวิเคราะห์เจาะเกมในกลุ่ม E ครับซึ่งจะลงเตะกันในวันพุธนะครับในเวลา 23 นาฬิกาลงเตะพร้อมกันนะครับสโลวาเกียเจอกับโรมาเนียครับและเบลเยียมเจอกับยูเครนในกลุ่มนี้งูกินหางมีโอกาสนะเพราะว่าทั้ง 4 ทีมมี 3 แต้มเท่ากันนะครับฝั่งของสโลวาเกียนะครับมีมาร์ตินดูบราฟกานะครับมิลานสครีเนียนะครับมีโรบอตกานะครับพวกเขาก็มีที่ 3 แต้มแต่ว่านัดล่าสุดพวกเขาก็แพ้นะครับขณะที่ฝั่งของโรมาเนียครับชนะเกมแรกคือชนะยูเครนมา 3-0 แล้วก็ล่าสุดแพ้กับทีมชาติเบลเยียมนะครับ ฝั่งของโรมาเนียนะครับก็มีลูกชายของโยชิฮาจินะครับก็คือ ยานิสฮาจิแต่ว่าจะเป็นสำรองนะครับตัวหลักก็คือนิโคเลสเตชิอูนะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมนะครับขณะที่กองหลังก็คือ ราดูดากูชินนะครับกองหลังจากสโมสรสเปอร์ซึ่งเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากโรมาเนียนะครับนัดที่แล้วเจอเบลเยียมอาจจะแบบโดนเร็วด้วยฮะเจอความแข็งแกร่งของนักเตะตัวเก่าหลายคนนะครับแต่ว่านัดเจอยูเครนเล่นดีมากนัดนี้ถือว่าสูสีครับสโลวาเกียกับโรมาเนียแต่ถ้าให้เลือกทีมที่จะชนะนะครับสปิริตของโรมาเนียนะครับผมว่าดูดีมากนะครับลูกทีมของ โยนาเดสกูนะครับเอดี้โยนาเดสกูนักกุซือของโรมาเนียนะครับสปิริตของทีมค่อนข้างดีนะเพราะว่าเกมนี้มีสิทธิ์ที่โรมาเนียนะครับจะเฉือนชนะสโลวาเกียและได้ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปครับ
สนับสนุนโดยไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย ครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุ